โห จะนอนหน่อย
ไม่สวยหางจะเป็นปอปลาแล้วลูก
เก็บใบไม้อยู่
โอเคครับนี่ตัวอะไรครับ
บอใบไม้
บอใบไม้โอเค
นี่เจอใบไม้อีกเขียนตรงนี้นะ
อ่ะเขียนบอใบไม้อีกตัวนึงอ่ะ อืม บอ
ใบไม
บอ้ใบไม้เก่งมากครับ
สวยไหม สวยมากเลยไหม
สวยครับลูก
แม่ตัวดูติ๊ แม่ตัวดูดิแม่ มึงตั้งใจอยู่
เอ่อตั้งใช่
อยากให้สวยทุกตัว
อืม นี่ปอปลาหางเริ่มเบี้ยวแล้วเนี่ย
เบี้ยว กินแท้
โอ้โห สวยทุกตัวเล
ตัวนี้สวยตัวนี้สวยตัวนี้สวยตัวนี้
ย
สวยตัวนี้สวยตัวนี้สวยตัวตัวนี้สวย